สวัสดีครับ วันนี้จะมาอะไรกันครับ วันนี้จะมาทำอะไรครับ อันนี้ถ่ายคลิปแล้วนะ ทำอะไรครับวันนี้
มามามาปั๊มไงบอกว่ามาปั๊มไงฮะ
วันนี้มาปั๊มภารกิจนะครับผม
เข้า
นี้ผมกำลังให้น้องแบงค์ปั๊มอยู่
ตัว อุ้ยอย่า
การแม่งเอามีดเฮ้ย โอ้โหแม่งเอาปืนจ่อกระบาลเลย เออ ก็ร่วมเสร็จ
ไม่ได้ถ่ายจริงหรอกคิดว่า
ถ่ายยิงดิ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูเลยป่ะ เดี๋ยวส่งคลิปให้ดูเลยป่ะ เดี๋ยวลง YouTube ให้ดูเลย
เอาดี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 มามาทำงานสอง
อ๋อ เขาไม่เชื่อผมครับ เดี๋ยวภารกิจอะไรครับผม แล้วมึงจะยิงกูทำไม
ไป
เดี๋ยวภารกิจอะไรถาม
เอา triple kill
เอาเฮ้ยขอโทษ ก็ไม่บอก ไม่บอกเขาว่าตัวเองทำไมไม่บอกเขาเลย
อามี
โอ้โอ้ my god ข้าก็ไม่ลงคอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำทำว่ะเราเราไม่ได้แบบยูเกียลงไพ่อะลงไพ่
ตายสมิง
ใส่หน้าตา
ตายสมิง ยิงตีนเฮ้ย โอ้ย ใกล้เสร็จแล้วสินะ เสร็จข้าเจ้าจอมโจร เออ เจ็บป่ะ เจ็บป่ะ
เอฟอีกเว้ยเหลือแปด
ข้าจะมีดไปเฉือนเจ้าแล้วบัดนาว หยอ อ๋อหยออยู่ไหนวะ
มี
อ๋อเรื่องจะต่อต่อเสร็จยังอ่ะ
แล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ